ประวัตินัมกุงมิน นักแสดง ผู้กำกับ นักเขียนบทละคร ชาวเกาหลีใต้ นัมกุงมินเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นัมกุงมินมีเลือดกรุ๊ปบี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยซุงอังในสาขาวิศวกรรมเครื่องกล นัมกุงมินมีผลงานการแสดงมาแล้วหลายเรื่อง โดยเขาเริ่มมีผลงานภาพยนตร์ในปี สองพัน จากภาพยนตร์เรื่อง Bungee Jumping of Their Own จากนั้นในปี สองพันสอง ก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Bad Guy และมีผลงานซีรีส์เรื่องแรกก็คือเรื่อง Daebak Family ปี สองพันสาม มีผลงานซีรีส์เรื่อง Rose Friend และ Pearl Necklace ปี สองพันสี่ ผลงานซีรีส์เรื่อง My Lovely Family ปี สองพันห้า ผลงานซีรีส์เรื่อง My Rosy Life ปี สองพันหก ซีรีส์เรื่อง One Fine Day และมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง A Dirty Carnival ปี สองพันเจ็ด มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Beautiful Sunday ปี สองพันสิบ ผลงานซีรีส์เรื่อง Birds of a Rich Man ปี สองพันสิบเอ็ด ซีรีส์เรื่อง Can You Hear My Heart ปี สองพันสิบสอง มีผลงานซีรีส์เรื่อง Drama Special Steel Cut และเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่องชองดำดงอลิส ปี สองพันสิบสาม ผลงานซีรีส์เรื่องกูอัมโฮจุน และ Unemployed Romance ปี สองพันสิบสี่ มีผลงานซีรีส์เรื่อง I Need Romance ซีซั่นสาม White Sheep and Soybean Soap twelve Year Reunion และ My Secret Hotel ปี สองพันสิบห้า มีผลงานซีรีส์เรื่อง Girl Who See Smile และ Remember ปี สองพันสิบหก มีผลงานซีรีส์เรื่อง Beautiful กงชิม และเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Doctor ปี สองพันสิบเจ็ด มีผลงานซีรีส์เรื่อง Chef Kim และ Falsify และในปีเดียวกันนี้เขาก็ยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Part Time Spy อีกด้วยค่ะ ปี สองพันสิบแปด นัมกุงมินมีผลงานซีรีส์เรื่อง Handsome Guy and จองอึม ปี สองพันสิบเก้า มีผลงานซีรีส์เรื่อง Doctor Poisoner เรื่องนี้สนุกมากๆเลยนะคะ มีฉายใน Netflix และในปีเดียวกันนั้นก็ยังมีผลงานซีรีส์เรื่อง Hot Stove League เรื่องนี้ส่งผลให้เขาได้รับรางวัลแดซัง ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของงาน เอส บี เอส Drama Award สองพันยี่สิบ ด้วยค่ะ และในปี สองพันยี่สิบ นัมกุงมินก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Awaken ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงานซีรีส์เรื่อง The Well เป็นนักแสดงที่มีผลงานต่อเนื่องมาร่วม ยี่สิบ ปีในวงการบันเทิง และเขาก็เป็นแบบอย่างของคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เขาเป็นนักแสดงที่พกมอนิเตอร์ส่วนตัวไปที่กองถ่ายด้วยนะคะ ในช่วงเวลาพักกองเขาก็จะดูมอนิเตอร์เพื่อเช็คการแสดงของตัวเอง น่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ นัมกุงมิน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม และฝากติดตามผลงานของนัมกุงมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ